สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยมากนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำเมนูอกไก่นุ่ม สมุนไพรนะครับ เราก็จะมีเนื้ออกไก่นะครับ เนื้ออกไก่ 3 ชิ้น แล้วก็มีส่วนสันใน 2 ชิ้นนะครับ ประมาณ 1 กิโลนะครับสำหรับเนื้อไก่ หั่นตะไคร้ก่อนนะครับ ซอยบางๆ เพื่อที่จะ เวลาเอาไปตำเนี่ยจะได้ตำได้ละเอียดได้ง่ายนะครับ ตะไคร้เสร็จแล้ว แล้วก็กระเทียมนะครับ พริกไทยดำก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปตำด้วย เด็ดเฉพาะใบนะครับ ตรงก้านแข็งๆตรงกลางเนี่ยเราไม่ได้ใส่ลงไปนะ แล้วก็โขลกรวมกันได้เลย โขลกเนี่ยเราอย่าโขลกให้ละเอียดมากนะครับ เอาแบบหยาบๆก็พอนะ แล้วก็นำ อกไก่มานะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องหมักของเราลงไป แล้วก็ตามด้วยผงกระเทียมนะครับ ประมาณสัก 1 ช้อนชา แล้วก็ผงรากผักชีนะครับ หอมหมัก ก็ใส่ไป 1 ช้อนชาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เบกกิ้งโซดา ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือนี่ขอตวงนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะครับ เกลือ 1 ช้อนชา เท่านี้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันได้เลย สูตรนี้เราจะเอาไปอบก็ได้หรือว่าจะนำมาย่างก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นำใส่ทัพเปอร์แวร์นะครับ หอมมากๆเลย หมักไว้ 1 คืน หรือว่าประมาณ 5-6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ รอ 1 คืนนะครับ แช่เย็นมา 1 คืนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไป ย่างนะครับ จะเป็นการย่างหรือการอบก็ได้นะครับ หอมมากๆเลย หอมครับ เดี๋ยวไปย่างกันเลยครับ การย่างด้วยกระทะนะครับ เราอาจจะใส่น้ำมันลงไปเคลือบผิวกระทะสักนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ไก่ติดกระทะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะย่างกับเตาถ่าน ก็ย่างได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ตั้งไฟตอนนี้ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางแรงนิดนึง แล้วก็เทน้ำมันลงไป น้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ แล้วก็นำไก่ลงไปได้เลย ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนเยอะนะครับ เดี๋ยวพอลงไปแล้วเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ลงไก่ได้เลย อันนี้เราจะย่างทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทำมา ไก่ของเราเนี่ยมีชิ้นหนามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะย่างไปสักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็ปิดฝาอบไว้นะครับ เพื่อที่จะให้สุกเท่าๆกัน พอเราย่างมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีกลิ่นหอมมากๆเลย เราก็ปรับเป็นไฟอ่อน ค่อนไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะอบไก่ไว้นะครับ สักประมาณ 10 นาทีนะ เพื่อที่จะให้ไก่เนี่ย สุกจนถึงด้านใน ตอนนี้ก็ผ่านมา 10 นาทีนะครับ เปิดดูได้เลย โอ้ อันนี้ก็น่าจะสุกเกือบหมดแล้วนะครับ กลับด้านได้เลย สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะอบอีกด้านหนึ่งไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้สันในไก่นี่ก็เขาสุกจะสุกง่ายอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวอบต่ออีกนิดนึงนะครับ อีกสักประมาณ 5 นาทีแล้วกันนะ โอเคครับ ย่างมาประมาณ 5 นาที ตอนนี้ก็ยังเป็นไฟอ่อนอยู่นะครับ ไฟอ่อนมากๆเลย สันในไก่อันนี้เราเอาขึ้นได้เลยครับ อันนี้เขาสุกอยู่แล้วแน่นอน สีสวยมาก แล้วก็อกไก่ก็ เดี๋ยวเราต้องมาเช็คกันดูนะครับว่าสุกหรือเปล่า ให้ชัวร์ๆก็ใช้มีดลองผ่าดูนะครับ อันนี้ยังใช้เป็นไฟอ่อนอยู่นะ ข้างในสุกแล้วครับ แต่ว่ามันก็ยัง มีน้ำอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราอยากให้มั่นใจกว่านี้นะครับ ก็ ชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะอบต่อ ส่วนชิ้นนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นได้เลย ชิ้นนี้ก็สุกแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนชิ้นนี้เดี๋ยวอบต่ออีกสักนิดนึง อีกสักประมาณ 2-3 นาทีนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมเลย โอเคครับ เปิดดูได้เลย อันนี้ก็น่าจะสุกแล้ว อีกด้านหนึ่งก็สวยงาม ข้างในก็ฉ่ำๆนะครับ สุกหมดนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่สุกเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีเนื้อไก่เนี่ยจะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆนะครับ นั่นคือยังไม่สุกนะ ถ้าเกิดว่าสุกเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อสีขาวทั้งหมดนะครับ ร้อนๆเลย โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับอกไก่นุ่มหมักสมุนไพรแบบไทยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าตอนหั่นไก่เนี่ย ไก่ก็มีความนุ่มมากๆ อกไก่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู หอมมาก ความเค็มก็กำลังดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบจิ้มซอสก็สามารถใช้ซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศในการจิ้มได้นะครับ หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ครัวอร่อยมากด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ